เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Back four Blood อีกครั้งนะครับ ใน part ที่แล้วนะครับ เออเราโดน ZOMBIE ลุมกินโต๊ะกันเลยนะครับ สนุกสนานมากนะครับ วันนี้ครับเราจะกลับมาสนุกสนานยิงกันมั่วตุ๋ยนะครับ ZOMBIE มั่วตัวไปหมดนะครับนะกันต่อนะครับโดยที่หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างเพลินๆนะครับ เพื่อความสนุกสดใสแน่กูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ปาไปรับชมกันเลยครับ
จริงๆไม่ต้องมีอะไรออกมากูเดินเฉยๆก็ตายอะ
เฮ้ยคำแอคคำแอคเลยคำแอคเลย
สูตร สูตร สูตรผิด
ข้ามเลย
ข้ามด่านเลย
เอ้ย
ข้ามด่าน กูพวกกระจอก
Ridden ain't like no animal you've hunted.
<laughs> พวกกูขี้แพ้น้อง
<laughs>
โอ้ขี้ชนะไอ้เหี้ย
กีชนะผม
โอ้พวกขี้ชนะไอ้น้อง
โอเค
เอ้ยเลือกการ์ดอะ
เรียกการ์ด
ริดเด้น
ความแรงอย่างเดียว
เอ้ยพวก ZOMBIE มันต้องประมาณนี้ดินี่เราต้องแบบโอ้นี่มันต้องได้เลือกการ์ดอย่างนี้สิว่ามันถึงจะดี
อ๋อไม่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 เป็นไรเดี๋ยวมีลูกซองให้ตอนต้นต้นดอน
อืม
ทุกคนโยนลูกซองมา อ้าว
ค่อยไปโยนดีเพราะว่าแบบถ้าโยนแต่ต้นมันก็นั่นดิมันก็เต็มอยู่ดีปะวะ
เผาเลย
มาโยนมา
ได้เลยเอาไปเลย ลูกซองห้าดาว
โอเคกูพร้อมแล้ว
ซ้าย เอามันโยนไม่ได้มันต้องโยนข้างนอก
โยนลูก โยน
กูต้องการปืน เอ อาร์ ใครมี เอ อาร์ มั้ง
กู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 เอาของกูไป
เฮ้ยเอาเนี่ยเอามาเอามาเฮ้ย กูซื้อโอ้โหเงินเจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอ
Hope one out.
กูมียาให้ใครเอายาไหม
รวยเลย กูซื้อยาซื้อเกราะเรียบร้อยแล้วเออต้องเล่นอย่างนี้ดิถึงจะมีความสุข พี่ต้องซื้ออะไรไปบ้างว่าเบเกตทูคิดปะ
ก็
เอาอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรอดนานที่สุด
โอเคงั้นกูซื้อยาไปสองอันเลยโอเคปะ
จบ จี จี ดับเบิลยูพี
แล้วถ้าถ้าตังค์ไม่ใช้แล้วก็โยนมาให้ผมถ้าตังค์ใช้เสร็จแล้วโยนมาให้ผมผมผมจะได้ใช้
ไป
นี่เหลือยี่สิบห้าบาท
อ่าไปไปพี่มีพี่มีหกพี่มีหกร้อยเลยพี่รวยมาก
อ่านี่เนี่ย เฮ้ยมึงไม่คิดจะใช้เลยเหรอ
ไม่ใช้อ่ะกูใช้แค่ลูกซองไงน้อง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมันมาวะน่ะ
โอ้โหโคตรมีความสุขเลยว่ะ
อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Can't afford to have them multiplying beneath our feet.
ไม่รู้ นี่มันไซเบอร์พังกันจัด
Wipe them out.
ยิงไม่มีตัวเลขขึ้นเลยเหรอ
มัน
Hanging around.
การ์ดยิงตัวเลขขึ้นเป็นการ์ด
Better if we wait.
นี่ไงกูเก่ง
อ๋องั้นกูก็เห็นตัวเลขอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
งั้นกูก็แรงที่สุดเลยดิ ตาเมื่อกี้
อยากมัวแต่ขี้โม้ได้ยังมี
โอ้ยด่านอะไรเนี่ยงง
นั่นดิ
แล้วใครมันวิ่งตรงไปข้างหน้ากูไอ้บูม
กูเองกันน้อง
เฮ้ยนั่นของอะไรอ่ะยาเหรอ
น่าจะไม่
โอ้โหแล้วมีปืนอะไรโอ้โหมีปืนอะไรเยอะแยะหมดโอเคโอเค
ว้าววยว่า เจมส์ เข้ามาเร็ว
อ้าว
ปืนอะไรใช้อยู่ปืนเดียว
ถ้าจะไม่ผิดลูกซองพี่พีไม่ดูดเลือดมันเป็นลูกซองแบบ
แล้วนี่เฮียอะไรวะเนี่ย
เน้นเน้น damage
พี่อยากได้ดูดเลือดอะแล้วสบายอะ
โอ้ดูไอ้เหี้ยบูมัน
ไม่เป็นไรผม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 เล่นสาย medic
เหี้ยบูมันเอ็กซ์ไซส์ทีเดียวมันตายห่าหมด
หิวเหรอ
ผมเล่นหมอผมเล่นหมอผมผมไม่ผมไม่เล่น
ริมเลย
damage แล้ว
มันไม่เล่น damage อ่ะ
เห็นเล่น เดี๋ยวก็ตายอีกก็เลยเล่นหมอดีกว่า
ไม่ตายนี่พี่ลดเลเวลมาหนึ่ง
อ่าน้ำงั้นงั้นผมไม่ฮิวแล้วนะ
เออ
<laughs>
พี่ลดเลเวลมาให้แบบเกมมันสนุกแล้ว
bro หิวเหอะขอร้อง
อ่าโอเคงั้นผมไม่ฮิวละ
กูกาก
ไอ้เหี้ยพี่เรา
แล้ว scope เล็งยังไงเนี่ย scope scope
ทำไมอยู่ดีพี่
แต่พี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 ่ scope ไม่ได้อันนั้นเป็นสายที่ไม่เล็ง สายยิงอย่างเดียวไม่เล็ง
แล้วเราต้องทำหาอะไรเนี่ย
มันรอรอประตูข้างล่างเนี่ยเปิด เปิดแล้วมาเลย
ไอ้เหี้ยบูให้หลอกกู
Draw unnecessary attention.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันโอ้
เป็นตัวอะไรแดงๆยิงมาดิ
<laughs> ว้ายข้างหลัง พี่เกมนี้มันน่าเกลียดชิบหายเลยว่ะ
เนี่ยแบล็คโฮบัตที่ว่านั่น
นั่นดิ
อืมต้องอย่างงี้สิ
มั่วเลยลูกซองลูกซองไอ้น้องลูกซอง
โอ
กด้ห้าเพื่อใช้สตันกัน
ย
ซองลูกซอง้
โอ ย ดูหลังที
ลูกซองลูกซองลูกซองพวกกูลูกซอง
ไอ้กู ผีหัวปักไอ้น้อง
<laughs>
Hear that?
ตอนเอ็นจิน
เฮ้ยได้เล่นแล้วว่ะได้พวกพวกกูได้เล่นอะไรเหี้ยแล้วกูไม่ลงไป
จริงพวกกูได้เล่นละได้เติบโต
เออพวกกูได้เล่นแล้วไอ้เหี้ย มาไหนต่อ
ยิงเลย
ต้องไปทางนี้แน่ๆ
ยิงน้ำเหี้ยแล้ว
โอ้ย ลูกซองห้าดาว เอ็น เอฟ เอาไหม
เฮ้ยกูเองกูเองลูกซองไอเดฟ
โอ้ยไหลลงเป็นลำไส้ใหญ่เลย
เออ
โอ้ยน่าเกลียด
อืม
ขวาลายไซดี เราจะแยกกันทำเหี้ยอะไรแล้ว
โอ้โคตรเลยอ่ะกูโคตรเก่งเลย
Nah, need that.
เอาเราต้องแยกกันเหรอ
ถ้าเกิดเจอ ถ้าเกิดเจอตังก็เก็บด้วย
ผีมวุ้ม
เฮ้ยเราต้องแยกกันนะพวกมึง
พี่
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันตายหาหมดแล้วไปเกต
<laughs> ตายหมดแล้ว ตาล้มหมดแล้ว จะซีหรือสลาตายก่อนกันนะ
แล้วจะโดนสตัน
อืม
ทำไม
ตี
โอ้ย
ความยาก
เอ็กถูกกิฟอัพ
กด
ว้าย
ว่าซีตาจะยอมแพ้ไหมวะ
นี่เหรอมันเป็นอะไรว่า
<laughs> กูลดลงมาแล้วหนึ่งเลเวล
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
นี่แหละความยากระดับหนึ่งเลเวลที่ drop รถมา
โคตรเหี้ยแล้วมึง
มึงอย่าโทษพวกกูเลยพวกกูโดนผลก่อมันสตันร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ไม่มัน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 โดนแบ่งสองสองอยู่แล้วโซนนี้
อ๋อเหรอมันมันบังคับใช่ปะ
โซนปีศาจเหรอ
บัง
โซนปีศาจ
บัง
Taking a second here.
นี่
บังบังคับแบ่งสองสองอยู่แล้วโซนนี้
ไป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 
ไอ้สายลูกซองไรเทียมทานกับมีดไรเทียมทานตาย
ให้ให้มันชุบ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 ผมมี passive
โอเคโอเคโอเค
เหี้ย
Don't you worry there.
ต่างคนต่างโดนสตันนี่อุบาทหายเลย
Young.
เหี้ย
You'll bounce right back.
ให้ให้มันชุบผมมี passive
ไอ้ผีแม่ง
เราไปเกมมาชุบไป
ชุบ
Walker,
เกมมีพาสซีฟ
here.
ให้ให้ให้ผมชุบผมมี passive ให้มันชุบ
โอเคโอเคโอเค
Here, I got you.
แต่ผมไม่ฮิวแต่ผม
passive
Thanks, Doc.
ไม่ฮิวนะ
Get them all?
ทำงาน passive ทำงาน
Don't rightly mind if I do.
สิทำงานเหี้ยอะไรสัตว์ มึงจะตายอีกนะ
Give me a minute.
แต่
ไอ้เหี้ยมึงทำได้เหรอ
ไอ้เหี้ยยัด แม่มึงมามึงก็ตายกูบอกเลยไอ้เหี้ย
Better in my pocket than on the ground.
ลงมาแม่งโดนไอ้เหี้ยตัวนั้นแดก
แต่ผมไม่ฮิวนะฮิวกันเอง
ไปทางไหน
ทางทางนี้ทางนี้
เฮ้ยใครมีลูก เอ อาร์ วะ
ลูกเออาร์อ่ะนี่กูทิ้งตรง พื้นเอาไปหมด
I don't like clutter, but it definitely likes me.
โครมโครม คลามโครมคลาม
ขอบคุณครับ
โครมคลาม
ว้าวสามร้อย
I'll take this.
เอ๊ะเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้มึงน่าเกลียดจังไอ้เหี้ย
กูยิงมันตัวบินเลย
ไอ้บูมฟัดทีเดียว ZOMBIE บินเลย พี่ระวังหลังพี่
กูโหดอยู่แล้วไอ้น้อง บอสตายหมดแล้ว
เฮ้ยมึงอวดเก่งจังวะ
<laughs> ก็ปืนมันแรงไงทำไงอะ
ไปเกตได้อะไรบอกพี่ด้วยดิ
Pocketing this.
อุ้ยแม่งโดนกูแยบหน้าเข้าไปเหี้ย ตาไปตินำเป็นสแตนระยะไกลน้อง
เราต้องขึ้นบนหรือว่าลงล่างอ่ะ
ขึ้นบน
เฮ้ยข้างบนมีมีอะไรด้วย
โม่อะ
เราไม่ลงล่างสู่ความตายกู
ทูคิดใครเอามาบ้าง
หิวไฟ
ลงมาแล้วพวกมึงรีบลงมาเลยเข้า
เฮ้ยพอปรับ
เรือเต็มแล้ววู
พ้อปรับเป็นแบบความยากแค่นี้แบบ
เรือเราสามห้า
เฮ้ยกูตีตกเลยน้อง
ไอ้เหี้ยแม่งเกมแม่งไม่น่ากลัวเลยว่ะเกมกระจอกไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวโง่
ขึ้นมาดีได้จีขึ้นมา
ไอ้แม่มึงโอ้ยเหี้ยใจจะวาย ไอ้สัตว์
เกมนี้มีอะไรให้เราตกใจวันนั้นด้วย
มีเลยวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
Still standing.
โอ้โห คน
นักรบมันตกใจยาก
คนดูของกูเมื่อกี้คงแบบตกใจโอ้โหสุดยอด
เฮ้ยเกือบไปแล้วพี่มึงเกือบตกใจแล้วน้อง
เรือที่กูหิวมาจะโดนมึงตีหายหมดเลย
ไอ้รอกูก่อน ยังได้ตกใจแน่นอนไอ้เหี้ยจริง
กูให้สิบตกใจเลย
เฮ้ยอย่าทำอวดเก่ง
เรียกกระสุน
โดดอ
ต่อยเร็วต่อยเร็ว
นี่คืออะไรแกเตอร์ทีม
ต่อยเร็วต่อยเร็ว
อย่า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 ไปอย่าไปอันนั้นมัน Legend ไทยไปไปไปตายเปล่าเพื่อความยาก
รอ
คือ <laughs> ต้องต้องบอกว่าถ้าเป็นพวกพี่ตอนนี้ไปตายเปล่า
เฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มันไม่ได้ยากพี่ก็เลยไม่เป็น
โอเค ไอ้
สวย
ไอเล่นไม่เป็นไอเล่นเกมไม่เป็น
เหี้ย เล่นไม่เป็น
ตรงดิ
โดนด่าแล้วเล่นเกมไม่เป็น เหี้ยพวกกระจอก
ดีนะ ดีนะกูเล่นเกมเป็น
<laughs> พี่ผม <laughs> พี่ผมนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
คลิกซ้ายเกมมิ่ง
คนเล่นเกมเป็นก็หมดเรื่องนี้ทั้งนั้นแหละ
Get to the gate เฮ้ยมันให้เราเข้าเข้าเข้าไอ้นู้นน่ะเราต้องไปแล้วปะ
ยังยังยังพี่มันกำลังมันกำลังเปิด
อะไรมั่ว
มันยังเปิดไม่เสร็จ ยังเปิดไม่เสร็จยังเปิดไม่เสร็จลอง
กูฮิว
เป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฮิวเฟร
อืม ไม่แบบมีตัวคล้ายๆเอเลี่ยนนี่ยังน่าเกลียดใช่ไหมเลย
What the fuck
เฮ้ยโทษ
เจม
ฮะ
นี่
มึงจะยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่
ตรงนี้ฮิวฟรีกูอยากให้มึงเอาอ่ะมาเอา
อ่าโอเคโอเค
ฮิวฟรี
มึงแค่บอกกูว่าฮิวฟรีแต่ไม่ยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยโมมันเก่งมาก
กูว่าเก่ง
แต่กูแบบว่าต้องใช้ skill ในการเล่นขั้นสูงเลยอะ
<laughs>
ใช่
แต่ว่าแม่งแบบต้องใช้เทคนิคมหาศาลมากเลยในการเล่นตัวนี้ในการ
เขา <laughs> สมาธิเยอะ
คือ
<laughs> ใช้
วิธีการเล่นของมันคือ W คลิกซ้ายแล้วหมุนรอบตัวเองเนี่ยแบบนี้
ต้องใช้สมาธิสูง
เออขอก็ขอกระสุนลูกซองเลย ทีม
เอ้ยไม่ใช่เราต้องไปแล้วหรอ
ตอนนี้น่าเปิดแล้ว
กระสุนลูกซอง
เวทเกต
ตอนนี้น่าเปิดแล้วมั้งเคยเปิดแล้ว
เฮ้ยมันบอกขึ้นไป safe room
ข้างบนเนี่ยขึ้นมา
ไปละ
ไปละ
ไปละไอ้เหี้ย
ทำที่
ไปละ
นักรบ
ดีแล้วกัน
ไปละ
เอ้าแล้วใครไปเปิดหอดอะไรวะ อ๋อโอเคเข้าไปได้เลย
พวกพี่ไม่สนนะน้อง
โอ้เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
ก็ง่ายเนาะ
เออ <laughs> ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ ดูโอ้โหกูมีประโยชน์
ดู damage กูเยอะที่สุด
เออดู damage ไอ้เหี้ย ไหนวะไหนมึงทำเหี้ยอะไร นี่คือได้การ์ดอะไรอะ tactical card
กดล็อกการ์ดใหม่ใช่
อืม
โอ้ย ตายแล้วกู
อืม
กด
การ์ดแมงทอง
F กด F จะได้ไปด่านต่อไป
โอเคโอเค act หนึ่งมันก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ยมันยาวเป็นบ้าเลย
ก็ถ้า <laughs> มันก็พอสมควรนะพี่ มันขึ้นอยู่กับด่านด้วย
โลโก้มันยังบอกเลยว่าระยะประชิดหนึ่งคนใช่ไหม
อือหือแล้วถ้าที่เคียทีนี้คือแบบ ZOmbie เป็นเคียหาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อย่าไปกลัว
แต่ถ้าเกิดเราโถมมาไวอ๋อมีบอสด่านนี้มีบอส
โอ้แต่ไม่มีบอส
กลัวบอสไอ้เหี้ย
What the fuck
<laughs> กูเชื่อ
Extra Life เล ย
Extra life เลย <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ยังไม่ให้อ่านใจทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูเลือก Extra life มาด้วย
เฮ้ยกูขอช้อปปิ้ง ไหนกูมีตังค์เท่าไหร่ เดี๋ยวไปเกตอะไรไปเกตยังไม่มาเลย
เล่นก่อนเล่น Star Platinum ก่อน
เอกตาเอกตาลายให้คน <laughs> ให้คนเยอะเลยดูดิล้มเลยหลายรอบด้วย
โอ้ยเราแม่ง
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยวูล์ฟเวอรีน
ลบกันให้พอ
กูมีวูล์ฟเวอรีนเอาปะ
ไหนวูล์ฟเวอรีน
เออเนี่ยมีวูล์ฟเวอรีน Iron Claw เนี่ย
เนี่ยอันละสองร้อยเนี่ย
วูล์ฟเวอรีนมันเป็นอาวุธตีติด bleeding อะถ้าตีโดนเพื่อนเพื่อนก็ bleeding นะ
เออแต่ก็วูล์ฟเวอรีน
แต่ถึงตายนะ
พูดตะเพียเลย
<laughs> วูบวูบพี่พี่พี่จะวูบไป
เฮ้ยกูมี เอ อาร์ ว่ะ
เออขอกระสุนลูกซอง
อุ้ย
now
แต่ลูกซองเดี๋ยวผมมา
เชี่ย เบเกตพวกปลายปืนอะไรอย่างงี้มัน drop ได้ปะไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้พี่ต้องซื้ออีกอันหนึ่งมา ปรับ
now
อ้าว
กระสุนลูกซอง
Just what I want.
ไหนอะซื้อมาแล้ว ซื้อไม่เห็นได้เลย
ขึ้น อยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่พี่ต้องซื้อฮะซื้อหมายถึงซื้ออะไร
ซื้อมาแล้วอ่ะ
โอเคกูซื้อกูซื้อแล้วกูซื้อลูกซอง
เออนั่นแหละซื้อเหมือนกัน
เอาซื้อเกาะซื้อเกาะซื้อเกาะ
โอ้โห
อันนี้กระสุนลูกซอง drop แล้วอ่ะ
ซื้อหมดเลย
กูเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยกลิบกูไอ้สัตว์เลยเมื่อตีจะเพิ่มฮิวขึ้นอีกมึงยังจะฮิวอีกเหรอ
drop แล้ว ผม drop กระสุนลูกซอง ใช่ใช่พี่จะอึดกว่า
<laughs>
กูถามจริง
นี้
เปิดประตู
ไปดูดิ
เฮ้ยอย่าลืมซื้อซื้อของไปนะซื้อที่ปงที่เปิดไปยัง
กู ว่า
ใครใครมีตังค์เหลือก็โยนมาให้ผมผมต้องใช้
เอาตังไป
ตลาดเราบ้านเดินตีกูชนะไปนานแล้ว
ห้าสิบบาทโยนมาเป็นเศษตังค์
ว้ายเหี้ย
ไปแฮกเกียร์แล้วผม
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงวิ่งเข้าบ้านเลย
ยิงหลังมัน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 มันตามอยู่มันตามอยู่ไม่เอาใครมันตามอยู่
ว้าย โอเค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 กูจะเข้าสุดอยู่
ยิงหลังมันยิงหลังมัน
กูเคลียร์ม็อบให้กูเคลียร์ม็อบให้
ไอพี่พี่นั่งดิพี่
กูยิงอยู่
ตีแม่งเลยเฮีย
กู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 ทำ damage กูทำ damage
โอเคโอเคโอเคเพราะว่าเพราะว่ามันมันคล้ายๆวิทย์อะถ้าเกิดจับได้ก็คือตายเลย
อื ม โอเค มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เหลือจะเชื่อว่าเหมือนกูโปรเลยเลือดไม่ลดจริงๆดิเนี่ย
กดคิว
ไอ้กริดจะเบ็ดต้องรอดอะไรกัน
เห็น กด Q mark บ่อยๆ
อยู่มาบ่อยๆ
ใครเป็นใครเป็นหน่วยใครไม่ไม่คนที่เป็นคนคนที่เป็นหน่วยยิง <laughs> คนที่เป็นหน่วยยิง
ไอ้น้องเอียรถ ไถเทศบาลมาแล้ว
Q mark บ่อยๆ
ไอ้ยังโคตรเหี้ย ดูไอ้เหี้ยบูมันไม่กลัวใครเลยเลยบ้าปะ
กูก็ไม่กลัวใครเหมือนกัน
เราต้องเป็นลีสี่คนแล้วใครโดนระเบิด
ควร มึงควรจะกลัวกูแล้วพี่
<laughs>
มาเห็นจะ Back four Blood แล้ว
กูวิ่งลุยไปเรื่อยเลยดูดิกูแบบไม่กลัวใครทั้งนั้นอ่ะ
กูไวฟบัตไอ้น้องเลือดขาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกยอมทิ้งปืนพกไม่จำกัดอย่าพูดมาก
<laughs> อืมเพื่อลูกซองไงน้อง แชมป์ลูกซองสิบสมัย
ไอพี่มีมีลูกไอไอมากูขอหน่อยดิ
เออไม่
ตีพี่ตีดูตีดูตีไม่พีตีหลังไม่พี
<laughs>
เจียมันเจ็บ
ลูกไออามา
เอ่อเออาร์เอาไป
You need this more than I do.
เอาลูกซองมา
ตีหลังไม่พีอยู่
ลูกซองเหรอ
Make 'em count, or there'll be no coming back for more.
อ๋อกรุณาขึ้นทางนี้นี่ไง
ต้องการฮิว
อ่านเกมออกไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนเพื่อนตี
ทำไม ZOmbie มันมีอะไรงอกออกมาวะ
ก็เป็นตัวพิเศษอะพี่
No time for lollygagging.
เฮียนี่กระโดดใส่หอดเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรสัตว์
ได้สกอร์สกอร์สวยๆหอดไอ้เฮียมีอีกนี่โดดใส่หอดเลย
ไอ้เหี้ยพี่ กูน่าจะปล่อยมึงตายว่ะเหี้ยจริง
ทำไมอะกูทำอะไรผิด
กูหมั่นไส้มึง เฮียไปเกตเล่นอยู่คนเดียวเลยไม่โคตรเก่าเกม แล้วใครมันตีกูจะตายวะไอ้เหี้ยวีมันยิงกูอีกแล้ว
ไอ้ลูกซองมันกระจาย
Nothing some spit and tape won't fix.
ไอ้มอนปัญญาอ่อน ดูชื่อกูขึ้นรัวๆเลยเห็นไหมกูแบบฆ่าตัวสำคัญอ่ะ
แม่มึง
ที่กูฆ่าตัวไม่สำคัญ
เฮ้ย
โอ้ยแข็งเลย
เฮ้ยทำไมมัน ต้องช่วยบูมไงต้องกด V ปัดเหรอ
Can't stay still.
ตัวเฮียอะไรมันยิงไฟ
ตัวปัญญาอ่อนตัวปัญญาอ่อนดูลูกซองเข้าไป สู้กูไม่ได้สู้กูไม่ได้
เราต้องไปไหนเนี่ย โอ้ยใครมันเผาเฮียอะไรนั่น
เฮ้ยเฮียมุดมันเฮียอะไร
ตัวเฮียอะไรมุดออกมาวะเนี่ย
เอาไปกิน
อืมโอ้โห
เจอระเบิดปรมาณูของกู
กูจะตายใครก็ได้หิวกูที
ใครก็ได้ฮิวกูที
บอกไม่ต้องการบอกไม่ต้องการฮิวผมก็ไม่ฮิว
ต้องการฮิวแล้วจ้า
อ๋อไม่ใช่เราต้องขึ้นข้างบนนี้กันนะพวกมึง
ลองขึ้นข้างบนใช่ลองขึ้นในเคน
เนี่ยขึ้นมาดิ
ขึ้นไงวะ
กระโดดขึ้นมา สเปกบาร์ อยาก
ต้องการฮิว
อ้าวทำการแล้วเหรอ
ต้องการฮิว
ต้องการฮิว
ไม่อยากจะชื่อ
ต้องการฮิว ต้องการฮิว
บอกระดับ บอกระดับความยาก <laughs> บอกระดับความยากง่ายด้วยเธอ
ต้องการฮิว
อ๋อกระสุนหมดไม่จริง ไม่จริง
ขอบคุณครับ อืม
ด้วย
เจอตัวใหญ่
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเฮียพ่นเลยพ่นไปก็อาบน้ำ
อ้า
ยิงกราด
กระสุนลูกซองไม่จำกัดละ
กราดยิงเอ้ยโอ้อะไรข้างหลังมั่วหมด ไอพีเอาตัวรอดได้ใช่ปะ
ช่วยด้วย ไม่ได้ไม่ได้
Holly, what's your story?
ใครมันโดนเนี่ยแล้วทำไมมึงไม่บอกกูไอเวเกตว่ามึงโดนลากคออยู่
กูกำลังจะตาย
กูเจอหนอนไฟบรรลัยกันพวกมึง โอ้ยหนอนไฟบรรลัยกัน
กระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ย
กูแย่แล้วกระสุนหมดต้องการกระสุนลูกซอง
ฆ่ามัน
จริงหนอนไฟบรรลัยกันนั่นสิแต่ลูกซองอ่ะแต่กูอยู่ข้างบนนี้นะแล้วกูจะทิ้งทุกอย่าง เฮ้ยกดแท็บแล้วตัวค้างกดไอดิ้ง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 
กดแท็บแล้วตัวเครื่อง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
โอเคโอเค thank you thank you thank you แล้วไหนกระสุนลูกซอง
ใครโดนอะไรวะน่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยพวก
ไม่มี ไม่มีกระสุนลูกซอง กูไม่ได้ทิ้งกระสุนลูกซอง
กูหมดแล้วเพื่อน
กูเหลือแต่มือเปล่า
ช่างหัวกับสุลูกซองไปก่อน
ก็กูเหลือแต่มือเปล่าเนี่ย
มันว่า ไม่ใช่มันสาย
ช่วยเบเกตก่อนไอ้เฮีย
มันสายลูกซองเออ
<laughs> กระสุนลูกซองไม่มีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโยนนะ
ช่างหัวลูกซอง
เดี๋ยวผมโยนนะ
นั่นเป็นชีวิตของมันเลย
ไม่ชุบผมเดี๋ยวผมโยนนะ
กูว่าเรา
โอ้ ย
เราวิกฤตเรากัน
ว่าเราเวเทอร์แลนด์แล้วผม
ใช่
มันจะได้ทำงานนี่ไง
โอ้ ย
กำลังชุบเลย
เดี๋ยวผมโยนให้กระสุน
ZOmbie มันจะเก่งมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกรุณาต่อย โอ๊ย
อันนี้พี่พี่
แล้วใครมันอ้วกเหี้ยอะไรข้างในแก
อืมระบบเวทลันทำงาน
แน่นอน
กูนอนละ
อ้าว
เจ๋ง
เอ็กซ์ตร้าไรเจม
ขอโทษพี่ขอโทษ
เฮ้ยพวกกูมีเอ็กซ์ตร้าเลย
Much appreciated. Let's get out of here before any more show up. Here we go, Doc.
กูได้ยินเสียงไม่ดี เสียงแบบว่ากรี๊ด
เป้สีทองคืออะไรวะเบเกต
เป็นสีทองมันเอาไปจบด่านแล้วมันจะปลดล็อกการ์ด
ดีดี
Thank you, Jim.
ไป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 
ไปทางไหนวะเนี่ยมืด ให้กูได้ตีมันเพื่อดูดเลือดหน่อยดิ
ลองรีบไป
เราต้องไปเราต้องไปยังไงเนี่ย
ลองรีบไปละยิ่งอยู่นานยิ่งยิ่งอยู่นานยิ่งได้ยิ่งมีโอกาสตาย
ไปดูหลังให้หน่อย Help
Mine.
เฮียโอล่าโอล่าเลย
โอ้ยเฮียแล้วนะ
กูเองอ่ะ
พี่กันหลังพี่หน้ากูยิงให้อยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ดูหลังให้กูดูหลัง
โอ
ไม่ไม่ไม่
ให้เอ้า
้
โหตกใจไปเกต
พวกมึงอาจจะต้องดูหลังกันหมดเลยแล้วกูดูหน้าให้คนเดียว
โอ้
Thanks, Walker.
มันจบแล้วแล้วเวทเลน
เวทนั้นทำงาน
ดาว ใครมันยิงเหี้ยอะไรวะระเบิดเนี่ย
มันไอ้นี่ไงดอกไม้ไฟไง
ไอตัวนี่ไงไอตัวหนอนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางผม
โอ้ ตาย
เจมกูเองกู ชุบมึงตอนนี้
I got you. Okay.
เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบโอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบชุบกันผมโยนไฟ
เอาชุบ
เผา
I've got you.
อืมก็ปัญญาอ่อนไอปัญญาอ่อน
เดี๋ยวผมชุบอีกที
Get me up!
Thank you.
เฮ้ยให้ให้ไปเกตทุบให้ไปเกต
Lucky I was here. Need to reload.
แฟนซีทำงาน
ระวังโดนเผาตายนั่นไง
Thank you.
อ๋อ
กระบอก
You
<laughs> ระวังโดนเผาตาย
Bill. No time for rest, Walker.
ต้องรอต้องรอจนกว่ารถมันจะหยุดไหมพี่ถึงจะชุบพี่พีได้ หยิบกระเป๋าไปเลยพี่
โอ้ยหอดมาอีกแล้ว ใครมีลูก เอ ไอ บ้างวะเราเราเรากลับบ้านเลยไหม
อันนี้อ่ะ
เอา เอาเออาร์ไปเอาเออาร์ไปวางอยู่นี่
อันนี้ตก
ต้องการลูกซอง
I'll take that.
Now
ลูกซองให้ไปหมดแล้ว
โอ้ยอ้วกเลย
โอ้ย
Shit draws them like flies.
เจ็ด
เราต้องไปไหนเนี่ย
ทางนี้ทางที่ผมอยู่
พวกมึงต้องตามเบรกเกตไป
โอ
ผมกำลังจะไป
หาเราเบรกเกต้
ย
ไอตัวบนสุดแล้ว
Damn it, they now get my ass here.
ทุบเลยกูยืนอยู่ต้องตก
Always so needy.
Thanks, Doc.
เหลือกระสุนยี่สิบนัด
ไปพี่อะ หลังหลังหลัง
น่าใกล้ถึงแล้วมั้ง safe zone
โอ้ยโดนกระโดดใส่
ไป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 
วิ่ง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 
โอ้ยชิต มันเฮียอะไรวะเนี่ย ตามไปเกตใช่ป่ะ
แป๊บนึงกำลังไป
สุดละยี่สิบนัดแล้วโดนไฟเผา กูกำลังแก้ ทุกคนแก้
ต้องยิงไอ้ไอ้ตุ่มเหลืองป่ะ
ใช่ลองยิงตุ่มเหลือง
ยิงตุ่มเหลืองก็มึง ตุ่มหนอง โอ้ยแค่ตัวแต่ละตัวมัน
กูกำลังประหยัดกระสุนอยู่
ผมน่าจะตาย เออน่าจะตาย
ไปช่วยไปเกตไปช่วยไปเกตช่วยไปเกตช่วยไปเกต
กู กูกูน่าจะตายกูน่าจะตาย
ติดรูติดรู
กูช่วยอยู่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 ยิงยิงกระสุนไม่จำกัดกระสุนไม่จำกัดกระสุนไม่จำกัด
ไปไป
<laughs> กูช่วยอยู่พ่อมึงดิ
กระสุนไม่จำกัด
<laughs>
ทีม
ขึ้นมาไอ้กระสุนไม่จำกัด ไอ้คนไอ้คนกระสุนจำกัดช่วยกูแล้ว
กระสุน กระสุนจำกัด
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ยิงจุดเหลืองนี่เลยตามเส้นไปตามเส้นเหลืองๆมา
ตามเส้นเหลืองเหลือง
Best be going.
เดี๋ยวนี้แน่ๆเลย
กูเหลืออยู่สามนัดสุดท้ายของชีวิต
ศูนย์เล่าพี่กูขอโทษ
เราต้องรู้ใครยิงได้ไหมเนี่ยไกลๆ
แย่แล้วกูใช้มือเปล่า
ทีนี้กูอ้วกเลยกูเย็ดแม่ตีหัวเลย
I need that. Don't want to catch an infection.
โอ้
แย่ละ
ย
แย่ละทุกคน กูต้องยอมตายเพื่อให้ได้กระสุนไม่จำกัดมาใช้อะ ตอนนอนตอนนอนกระสุนมันไม่จำกัด
ก็กูบอกแล้วให้มึงเอาไอ้ปืนพกมาจำกัดมึงมา ขอโทษไปเกณฑ์
แต่สายลูกซองเลยนะ พี เอส
กูเหลือกระสุนห้านัด
ไปเกตไป แล้ว
Steady hands make light work.
แต่กูไม่จำกัด
ยังอยู่ แต่ว่าจะตายแล้ว
ยิงกูยิง ตอนนี้กูไม่จำกัดอะต้องให้กูนอนกูสายนอนด้วย
Here, don't be a baby.
ให้ไปเกตชุบให้ไปเกตชุบ ใครมีกระสุนสไนอีกบ้างวะ
ศูนย์อะไร ไม่มีอะไรกูเหลือศูนย์ทุกอันเลยกูโยนไปหมดละ
โอเค ผมพร้อมจะไปแล้ว
ไปไปเถอะ
หมายถึงผมมาพร้อมจะตายแล้ว
กูพร้อมจะไปแล้วเหมือนกัน
เนี่ยมันมีตุ่มเหลืองๆอยู่ตรงนั้นอ่ะเออต้องไปเกตอ่ะ
กูเหลือกระสุนอยู่
มีกระสุนอยู่ตรงเนี้ยมีกองกระสุนอยู่ตรงเนี้ย
กูเหลือกระสุนอยู่สองนัดตอนเนี้ย โอ้ยเชี่ยโอ้กูซองกลับมาละ
โอ้ ย
กูกลับมาแม็กแล้วว่ะเอาละมึง
เฮ้ยมันมีตุ่มเหลืองข้างบนด้วยใหญ่ๆอ่ะใครก็ได้
โอเคกูกำลังยิง
มีกองกระสุนอยู่เงี้ยมาเอาที
ไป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 
โอ้โห
เราจะเราจะยืนสู้ตรงนี้แหละเติมกระสุนไปด้วย
โอ้ยใครปาไฟเฮียอะไรเนี่ย
no โดนยิงตาย
เอา
กูเหลือสอง
เอาเวรกรรมเพื่อนที่กู
<laughs> ไม่เป็นไรเลือดไม่เป็นไรเลือดผมยังเหลือน้อยแล้ว
พวกมึงมีตัวใหญ่ไป
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูดับ
เออแตกไปแล้ว
ดี พี เอส
เฮ้ยเราเปิดกล่องกระสุนได้ไหมต้องใช้ toolkit
อันนั้นต้องใช้ toolkit
เราไปเก็บเกิด
นั่นคืออะไรวะน่ะ
ก็เหลือแค่ตุ่มใหญ่แล้วก็ไปได้เลยมันเข้า
น่าจะตุ่มใหญ่
มันมันถ้าถ้าถ้า
กูยิงไปพี่ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ถ้าตุ่มใหญ่แตกแล้วก็เข้า safe room เลยนั้นตรงนั้น safe room
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
เข้าเลยก็ได้
โอ้โหยังแม่เลือดเหลือสองพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทำไมเกมมันทำออกมาได้แบบทุเรศ ทุลังอย่างเงี้ย
Won't be long before those devils will be back.
มันก็เลยพังแล้วไง เนี่ย safe room ที่ว่านี่
I heard something.
อ้า กูโดนแดก
น้องกูช่วยมึง กูเลยจะปล่อยให้มึงโดนแดก
ปล่อยแล้วพี่อะไรแล้ว
ฮ่าฮ่า
ไหนว่า safe room
คือผมเข้า safe room คนเดียวเลยก็ได้
ยิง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 
Safe room
โอ้
safe zone
เอ อ
safe room
โอ้
เยี่ยมไปเอาข้าวไว้
ทุลักทุเลมากๆ
เยี่ยมง่ายตรงไหนวะเนี่ยนี่ขนาดปรับลงมาแล้วเนี่ย กูเอง
กูโคตรปัญญาอุ้ยดู damage ดิ <laughs> ดี พี เอส
จบสิบครับ
ดี พี เอส น้องสามหมื่น
ช่วงสิบเก้าครับ